เสียงมวนบอก
งานวะ
ยังมันน่าจะออกต่ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เสียงมันเสียงต่ำ
เสียงบ่
เออ หกสูงสิบใบ
เสียงเสียงบ่คือหมู่
อืมหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
เสียงบ่คือหมู่
สี่สองเอี่ยว
เสียงบ่คือหมู่สิสิเป็นสิบเอ็ดได้บ่นี่นี่
ยังอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่
หกเอี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอา หกสี่เอียวลงสิบเอ็ดสองไป
หกสี่
เบ็ดสองใบ
ต่ำเอี่ยว ห้าสาม ต่ำเอี่ยว สิบเอ็ดต่ำเอี่ยว
แล้ ว ใส่อะไรแท้
หกสอง
เอาสองเอียวไปใส่สิบเอ็ด
ต่ำเอี่ยว
สามสิบใบบ่
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ให้ไปรถสองใบ
เดี๋ยว
ป่านแนมเห็นผลแล้วตานี่
จักละ
ราคาเท่ากัน
เอาคันคันเว้นอันนี้ออกของเพิ่นเดี๋ยวสิเสียด สี่ห้าหก
สี่หก
หกสี่ด้วย <laughs> คือบ่เป็นเอียวให้กูแน่
สี่หกหกเสียหกสี่ หกสูง
ผู้ใดผู้ใดลงหกสูงเจ้าบ่
อ๋อ ก็จะลงหกสูงสิบใบ
คิดไป
หกสี่หกใบ
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตอนเด็กบัดเดียว บ่อยากได้ได้อีกหกตัว
หนึ่งสองสาม
ง่ายนะแพ้แว่ข่อยก็นึกว่าแต่เอียวข่อยก็ลงเอียว
หนึ่ง <laughs> บ่อยากได้ได้หกข่อยอยากได้เอียว
อยู่ก้นเบิดเลยของข่อย
ข่อยอยากได้เอียวพุ่นได้หลาย หกสี่แล้วเนาะอยากได้เอียวพุ่นละหลาย
เออ
ยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งสี่ไหม
แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
นี่หกสี่ก่อนหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสองหมื่น นะอีกสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดึงเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าขะอยากได้เอี้ยวว่าได้ได้ได้หกหน่วยหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหกสูง
ของใหม่ ไป
นะ
อ้าวแทงได้แทงเสียนะ
เก้าสิบ
<laughs> อย่าแทงเอานะ <laughs> แทงได้แทงเสีย แทงได้แทงไฮโล
อุ้ย
เดี๋ยว
เด่นต่ำ
ของข่อยข่อยเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจเสร็จ เปลี่ยนใจบ่เอาแล้วสเตนยาวเต็งเลย
เต็งเอาได้ปะ
เต็งห้า <laughs> ข่อยสิเอาทางผิด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบต่ำสอง
ว่าในตำเอียว
หนึ่งสองสามเอาไป หนึ่งสองสามสี่
นับให้
หกห้าสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้า
หกห้าสาม
ไปมา
เบิ้งมา
โอ้หนักยัง
หนึ่งสองสาม
อ้าย ต่ำสอง
ตำเอียวบ่มี
ข่อยว่าสิเอาต่ำเอียวเพิ่นเอาก่อนไป ข่อยเสียต่ำสองจะสิบบาทนี่ โอ้ยเลี้ยงกับบ่เลี้ยงแหม
ต่ำสอง
สิบใบ
โอ้ถ้าได้เรียงสองสามสี่ก็จะได้ต่ำสามอีกเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
โอ้ยได้ทุนคืนสื่อๆตัวนี้
ย้ำลงหาบัดออกสองนี่หยัง ยุคตรงข้ามข่อยตลอดเลย งั้นแล้วข่อยสิคิดเอียวมันสิมาหกบ่ ยงสิ ข่อยว่าเอียวมันสิมาหกบ่ข่อยสิลงตรงข้ามบัดนี้ข่อยคิดว่าเอียวข่อยสิลงหกบัดนี้
ยกยังสี่เดีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มักจะได้แทงฮะ
อืมมักเอียวเต็งหก
บอกว่าจะขัดใจเจ้าของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตำเอียว หกสูง ลงพลงขายไปพร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอากันไว้สักก่อนสัน
เรา เราเราเราเนี่ยเราใส่
กันไว้นิดนึง
มวยนี่เราได้แต่เนี่ย
อื
เมาอยู่ปะนะ
มเดี๋ยวก่อนนะ
มาก็จะต้นยาวหกสี่เอียวเท่านั้นแหล้ว
เอ้าต่ำสองรวมกันเนี่ยอ่ะ
มิด มัน
เต็งต่ำอีกสิบใบ
อย่างละหนึ่งสองสามอย่างละสิบบ่
เออเต็งต่ำอีกสิบใบ
นี่เด้อ อ่ะ มาเลย
เอ้าหนีไปละยางติด
นี่เด้อตัวนี้เป็นต้นยาวหมดเลย ทั้งหมดมันสี่สิบ สี่หมื่นแม่นบ่
สาม สามหมื่น
ใช่
นี่ไง
อันไหนถ้ารวมนั้นด้วยสี่
เออหกสี่เอียวกับสี่ห้าหก ต้นยาวทั้งสองอย่าง หกสี่เอียว
ยางละเครื่องหรือว่าอันสี่ห้าหก
มันก็อย่างละยี่สิบใบทีนี้มันได้อย่างละยี่สิบใบเนี่ย
อ๋ออันนี้เอาไปพื้นมันบ่ เอาไปพื้นบ่
อ่ะตัวนี้สี่ห้าหก
โอเค
อืม
หกสี่เดียว
อันนี้หกสี่เอียวนี่นี่ง่ายๆนี่
โอเค
นี่ทำนี่แหละเนี่ยง่ายๆ น่าเห็นบ่ข่อยมักเอียวมันมาสูงอีหลีเอ้ยมักอันเนี้ยโอ้
นาน อ่าฮะ
นี่แหละย่ำฝืนเจ้าของ
สิบสิบสิบ
sorry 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 ข่อยมาเอียวซะเอียวมาสองเม็ดเลย
มักเอียวแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ถ้าเล่น
เพิ่นว่า
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สูงมันบ่ตาย
เพิ่นว่าเพิ่นมักเอียวเพิ่นว่าเพิ่นฝืนเจ้าของว่าซั่น
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออ
ลองฝืนมือสิหรอกตามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาเที่ยวฝืน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเต็งต่ำ
มันออกหาเฮาบ่ฝืนมันบ่ออกหาเที่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กินผู้เดียวติ
ผู้เดียวเลยอะ
ป
แปดเก้าสิบ
สองคนเนาะ
าด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
วัดกัน เขาเจ้าวัดกันในสองคนต่ำกับสูง
เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออ
ขอบคุณคุณพระที่อุดหนุน
มันว่าสิเต็งเอียวแล้วมั้งฮะ ไปเต็งหกเซย ค่อยว่าแล้วว่ะ
วันหลังอย่าฝืน
ไม่
อีหลีได้ถ้าฝืนถ้าเฮามักอันนั้นไปฝืนลงอันอื่นออกอีหลี
บางบาง บางทีไม่ฝืนมันก็ไม่ออก บางที
มันรุ่นจะก็ว่าฝืนหกบัดนี้ลงสี่ก็ไปตามหกนั่นจ้ะ
เอาตามเจ้าของแล้วบัดเนี่ย ตามเจ้าของมักได้บัดเนี่ย พอแล้ว
บ่เอาแล้ว
สวนสวนเจ้าของความรู้สึก
สวนกระแส
<laughs> ยามออกมาโอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่น่าเลยว่าติ เขาบอกว่าต่อให้ก่อน
หกแท็ก
เป็นหน้ากระดานหน้ายักษ์
มารอรับตังค์
เฮ้ยมาจำด้วยนะใครยักษ์เนี่ย
ผู้ใหญ่สายัน
ว่า
เดี๋ยวแกก็ยัก
เอามาเลยนั่น
เหนื่อยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จะว่าตอนนั้นมันเอามา
เดี๋ยวเจ้าขันเจ้าสิเอาคอยจะเอาก่อน อย่าพึ่ง เต็งสามไปใช้เต็งหก
สิบเอ็ดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยู่หกสูงเอา
ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละเอามาผ่าปาก
เอาก็เอารถไปเนี่ย
เออ
เบิร์ดเดี๋ยวเลยบ่
เออ ว่าเหรียญตำผ่าปากเต็งต่ำ ขันบนลุงกันรวยแล้วคุณมึน
เต็งต่ำ อ่ะมามา
เพราะว่ามันอยู่สูงทั้งหมดเด้
เอาแค่เต็งต่ำนี่แหละ
แม่น
เก้าหกสี่
อันนี้อันนี้ได้
เอาเอาสิดีกว่าเอามาเอามานี่ใส่ให้ท่อๆกันเลย
หนึ่งสองสามโอเค
อืมให้ท่อๆกันเลย
เปิด
เพราะว่า มันออกแล้ว
นานละ
นานละไม่โดนค่อยซ้ำ
ก่อนเอ้ยดีแต่ว่าพาปากตัวนี้
เอ้ยเก็บมันกิน
เออ
เต็งต่ำนะจ๊ะ อย่าเป็นบ่เฮ็ด
เต็งต่ำเดี๋ยวเต็งสี่ข่อยสองหมื่น
อืม
ไปไม่ถึงว่ะได้แค่สี่สาม
สองหมื่นซ้ำข่อยเสียสองหมื่น
อืม
ที่แรกเจ้าเอาเต็งสี่ลงมาเต็งต่ำเนาะเต็งหกมาเต็งต่ำเนาะ
อืม แมนแมน
เจ้าต้องตีขึ้นให้ข่อยสองหมื่นนี่
เออเอาไปนั่นตำอยู่
ข่อยเสียนี่ซ้ำข่อยเสียสองหมื่นนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเอาไปเขาดิข่อยเสียทุนข่อย
สี่ห้า
เจ้าได้แค่สี่หมื่นอ่ะปกติเจ้าจะได้แปดหมื่นเจ้าจะตีขึ้นให้สี่หมื่น
สี่
เจ้าได้ข่อยเสียทุนข่อย
เย็บเป็นเอามาบาทหนึ่งสองสามตัวนี้เย็บเป็น
สิบหก
ถ้าแม่นผ้าปากก็บ่ได้จักบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า ไม่ก็เลยผัดให้เขาผ้าปากแล้วก็แล้วแล้วเนาะอ้าวไป
เสียทุนเจ้าของ ว่ามีสี่อยู่บ่หาเอ้ย
แล้วดอกเอาไปเลยแล้วล่ะ บ่ได้เนาะ
ให้ผ้าปากแล้วก็แล้วเนาะ
ตายตาย
อืมเย็บเป็นผ้าปาก ก็เลย
กำกึ่งสี่กับหก
แค่อยู่ปัญญาออกไปจากต่ำให้
คันมันนี่ก็บ่ได้เด้บัดนี้เนาะ
แม่
โอ้ทำไมไม่ปล่อยแกผ่าปากว่าไม่ได้ตังค์เลยนั่นน่ะ
โอ
หนึ่งสอ้งสามสี่ห้า
ก็อยากให้ได้ตังค์ เดี๋ยวมือก็กลัวมันจะออกผ่าปากเต็มๆเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มันออกผ่าปากเต็มจนมือก็โอ๊ยปากแตกเลยแล้วนี่
สิบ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 
วันนี้ดอกข่อยมักเอียวข่อยก็สิลงเอียวแล้วบัดอืม
อันนี้อันนี้
<laughs> ออกมาเอียวเอียวสอง <laughs> มา มาโหลดมานี่
ไม่ยานแล้วเจ้ะ
ต่ำสองมา หกหามานี่ อ่าสามสี่สี่สองเอียว เอาหกหากับหกสูงมานะ
อืมเข้าไปอืม
ว่าล่ะ
เอาแล้วเปิดเด้อ
เดี๋ยวไหม ไปเลยจ้ะ
เอียวมีบ่เอียวบ่ได้ติ่งเอียวเด้
สองแล้วเอียวแล้วเอ้
เอียวนั่นน่ะเออนั่นแหละสี่สองเอียว
ยเอ้ยสี่สองเอียวสี่สองเอียวตึมตึม
ข่อยบ่ฟื้นเจ้าของแล้วบัด
ตึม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  ตึมตึม
อืม
เอ๊
เพราะว่ามันเคย
อันนี้ของ
ะ
มา
ของไปเนี่ย
ของข่อยนะหกหมื่น
ข่อย ข่อยเล่นสามมันมา
สองหมื่น
หนึ่งสองสามอันนี้เจ้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
เนี่ย เนี่ย
เอ้าสองตำข่อยอ่ะ
สี่ เก้ายี่สิบ
สองต่ำข่อยจั่งใดข่อยเอามาแต่หกสูง เจ้าคือสิมั่วแท้
สองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด บอก
เคลียร์กันดีๆเด้อ
หกหมื่น
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่ำสี่ เดี๋ยวข่อยเอามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข่อยเอาหก หกหามาใส่ต่ำสี่แม่นบ่เนี่ย
สาม
เนี่ยเนี่ยของข่อยนี่อีกหนึ่ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามหมื่น เจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่หนึ่งสองสามสี่
เขาได้เต็งสองบ่ บ่ได้เต็ง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีสัญญาณเบิดบ่เนี่ย
อืม
ไม่ถูกแต่ค่อยนี่แหละ
ติ่งสองอยู่บ่
หนึ่งสองสาม
เต็งสองเจ้าสิไปใช้สนะคันเต็งสองเจ้าอะ มีเต็งก้อนเดียวนึง
เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองหมื่นน่ะนะ
สิบสามหมื่น
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกหมื่น
สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะครบ
อืมเรียบร้อย
ที่บ่ขึ้นสูงวะ
มันขึ้นหรอกมันเคยมาสองกับเอียวเลย อืม
โยเด็ก
ห้า สามสี่ห้า
เรา
เอามานะหกสอง ลงหาสามหาสี่ หนึ่งสองสามห้าหก
ห้าห้า
ห้า สี่ห้าหก ไปสี่ห้าหก
อันสูงทั้งหมดนั่น
สูงข้างในล่ะ
นี่
นี่นะ
นี่ไป หนึ่งสอง
เต็งซี่ตั้งแต่เต็งซี่มา
เต็งซี่คอย
เอาตั้งแต่อันนี้มา
เออเออเอาตัวนี้ตัวนี้อืมนี่ไป
นี่ มานี่
เอามา อย่างละครึ่งนี่
สองตำสามตำสี่ตำ
อืม
งานละเครื่องตัวเต็งเด้
ตัวเต็งตัวเต็งนั่นเอามาเต็งซี่เต็งห้า
อืม
จบ
มากันนะอันตัวนี้อยู่นี่เห็นบ่
เออเต็งซี่แมน
เต็งซี่นี่
อืม
จอกตัวเดียว
อ้าวกักหาต่ำ เปิด
สองสามทีแล้วลูก
อืม
ข่อยเสียเต็งซี่ตัวนี้
อะไรวะ
กินกินโอ้ชีเยียวบ่ลงเย็ดเค
โอ้ยถ้าออกแบบนี้ค่อยก็มาถูกเด้อ สามสี่สี่เอียวเนี่ย
หนึ่งสอง
ของข่อยหมื่นห้าของเจ้าสองหมื่นบ่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กินไปโลดอัน ขึ้นหญิงมันบ่ถือ
หกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสอง
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อในเดี๋ยวหนึ่งได้ก็สื่อสีตำอยู่เด้
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ก็ได้แตาที่ตามหั่นล่ะ
เอาก็ขั้นได้ยายเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสาม
อันนี้ สามหมื่นห้าเอาไป
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาจังจ่ายเจ้าก็ได้ดอก
หนึ่งสองสาม
ซ่อมอีกสามหมื่นห้า
อือฮึ ยี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หนึ่งสอง สองละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สามหนึ่งสองสาม
ยังเหลืออยู่ตอนนี้เนาะสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อ่ะครบ
เรียบร้อย
สามหมื่นห้า สองสามหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้า
อีเอียวเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
จะไปเล่นบ้านบ่นี่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าไปเจ็ดหมื่นรวมทุน
ไป ไปปิดเถอะ ขอบคุณครับลาแล้วไป แจะปึ้ง
ไม่เข้าใจ
สัวโหลด สาม
ถามหยัง
สาม สามหก น่าสิมีอยู่หกเลย
หนึ่งลงสามหนึ่งลงหก
สามสอง
หกสูง
หกสูง มาขันหกมาบ่มาสองเม็ดมันก็สิมานี่เลยเนี่ยข้างล่างเนี่ยเลยเนี่ย
หาสามหกสามสองดิ
อ่าตัวที่สิเอาหกห้า ใส่หกสามมาเนี่ยกัน หกสี่อ่าวันนี้ ใส่หกสองมานี่กันมานี่ ติงหกบ่เอา เอาหกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบใบเด้อวัดกันเลย
ยี่สิบใบ
กันบ่มาหกสามสองสิมาสามสามสองเลย
ขึ้นทุน
เปิด
ขึ้นทุนเอาสามตำไปใส่เสียหกเด้อตัวเดียวไปขึ้นซื้อๆน้ำ
สาม หกสองเม็ดอีหลี เสียสองหมื่น หกหมื่น
ว่าคือบอกว่าออกขึ้นไปหกสูงคือเก่าวะ
สามบ่มาเลย หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่แน่หกหมื่นหกหมื่นแสนสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไป ไม่ได้จ่ายสี่หมื่นนั่นแหละไม่ได้หอดหกหมื่นดอก
เสียหกหมื่น
อืมกับหกหมื่นกับทุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
น
ไปมาแล้วสิลงหกเอียวอยู่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมอืม มักกัน ที่หาหก
แปดเก้าสิบ
ไอ้พี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
บ่คิดใจเอียวเลยคิด
ไม่ต้อง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ใจสี่กับสาม
ก็มากหกอยู่หรอกแต่ว่าข่อยมากหกกับสาม
ไป
อืมคอยมันเจอสิลงหกสามเอียวไว้มันหนึ่งนะ
บ่ได้ ก็วัดกันว่ามันสิมาสองเม็ดหรือมาเม็ดเดียว
เสียงเจียวเจียวว่าแม่นนั้น
เฮ้ยวัดหกอีกนะ
หกอีแล้วบอก
อืม หกอีกนะ หกสี่เอียวตาเนี่ย
อันนี้หกสี่
ไปหกสี่เอียวมา ต้นแตกเสื่อมแล้วบัด
เดี๋ยวได้เต็งต่ำ อู้ตดก็เป็นพ่อใหญ่ไอ้นี่แหม
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ธรรมดามันลมมันออก
เฮ้ยเป็นเปิดตรงนี้
เป็นโยก
สิบสี่ใบ เต็งต่ำ เต็งต่ำเด้อนี่มัน
จริงตั้มบ่
อืมเอามา ตะลูด
เดี๋ยวจะเปิดแล้วบ่
อืม
เต็งตามมานี่
เออสิบสี่ใบ
ตาม เต็งเอียวเลยเปิด
หกสูงเอา
มันมีหกสูงดอก
อีหยังสนั่น
หกสี่
หกสี่
หกสี่เอาบ่เอา
หกสี่เอียว
ไม่เอา
เรียบร้อยโอ้หาสี่เอียว อ่านหกสี่เอียวมาหาสี่เอียว
สิบสี่ใบ
สี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
นะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ไปสยันได้อีกแล้ว
เอาพอไม่อยู่ผู้ใหญ่สายันที่ได้ตังค์
เอาไป หนึ่งทุน หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยี่สิบใบโอ้
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
โห
สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสี่
ห้าสี่
เก้ายี่สิบหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแปดครบ
อ่า
ข่อยเสียยังบ่บ่